สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้ผมชายอัดนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Untitled Boxing นะฮะ ก็แหวกๆนิดนึงนะไม่ค่อยตามกระแสนะ อยู่กับหมัดโครนอสนะครับผม เมื่อกี้ผมไปดูมาเขาบอกว่าโครนอสเนี่ยมันไม่ค่อยเก่งนะ ผม อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะไม่ค่อยเก่งยังไงก็ skill มันก็ต้อง ใช้ emote นะครับผมในการเก็บ เกจ skill มัน มันก็โกงอยู่นะ skill มันอะ เดี๋ยวผมใช้ดู ได้ละ เกจมันต้องกด emote หลบ perfect แล้วก็ เคาน์เตอร์นะครับผม นี่มันก็จะ ยกเลิกการโจมตีของศัตรูนะครับผม แล้วก็พอกดปุ๊บมันจะต่อยเร็วขึ้น อย่าเพลินอย่าเพลินไอ้น้อง ต่อยไม่โดนเฉย อุ้ย ไม่ใช่แล้ว โคนอนมันต่อยเบานะครับผม แต่ว่าลีลาท่าทางมันกวนตีน <laughs> กวนตีนดีนะผมชอบ กด emote เก็บเกตไป รออีกฝ่ายเข้านะครับผม รอไปเรื่อยๆถ้าเขาไม่เข้าเราได้เปรียบนะครับผม โลแตก ก็กดปั๊บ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  มันไวมากครับผม เนี่ยปั๊บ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  ตอดให้โลบาง หลบ อะไร อะไร โลแตก ต่อยหนึ่งหมัด โดน พลาดนิดนึง เออ มัน เอ้ยแหลกแหลก เอ้ยแหลกอะไรแหลกอะไร <laughs> แหลกอะไร เดี๋ยวกูเต้นฮาคาริ หลบมาก่อน โอเค อะไรหลบนี่อะ อะจ้าจ้าจ้า โอ้ย จ่าผิด อะไร อะไรอย่าเพลินอย่าเพลิน อย่าเพลิน หลบมาก่อน ค่อยๆหาจังหวะเล่น แล้วก็ต่อยแตกว่ะจังหวะนี้นี่ไง เออไม่โดน โคนอสมันจะเป็นหมัดที่หลบง่ายอะ หลบไวหลบเร็วต่อยเร็วแต่ โคตรเบา อะไรกดแล้วเรารัวรัวรัว นี่ไง โอ้โดนได้ไงโอเคแล้ว ให้เอ้ย กะจะต่อยโล่แตกแล้วกดอันตินะครับผม เออ โดนสวน เออโดนแล้ว อะไรอะไรหลบได้ ป๊า ไม่ได้แล้ว โอเค ยั่วยั่วยั่วก่อนยั่วก่อน อยู่นิดนึง เข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามาสิ เรียบร้อย หมัดมันเล่นยาก ผมบอกเลยหมัดมันเล่นยากแต่ว่าถ้าเล่นเป็นสนุก โอ้ ทาง300เอามาเพื่อ อ๋อมีบุรุษโอซี2คน อีกรอบไม่เล่นนายเปลี่ยน งาน ไม่สู้ด้วยเลยเหรอ สู้กับเราไหมอ่ะเฮ้ยนี่ไอ้นี่ใช้สลักเกอร์ อยากเจอครับสลักเกอร์มาหน่อย อยากต่อยก็มากับเรา อะไรไปต่อยลมทำไม มานี่ดิ มันติดปัญหาเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนเล่น ไม่มาเลยอ่ะ OC แม่งเลยไหมล่ะ OC เลยไหม OC เลยไหม เล่นกับเราไหม เล่นกับเราไหม เออ มา เปิดมาก็เบจิต้าก่อนเลย แกนี่มัน ไม่ได้เรื่อง มาดิ อะไรหมัด สลักเกอร์มันช้านะผม หมายถึง M2 นะ แต่ว่าต่อยโลหนัก หลบมาเต้น เก็บเกต เต็มแล้วก็ใส่ ถอยทำไม โดน อะไร หลบโอ้ ฮะไม่โดนเฉย hitbox ก็หล่อนจังเลยอะอะไรโดนเฉยเลย โอเคหมดแรง ใส่นัว ย้ำอีกดอกหนึ่งย้ำอีกดอกหนึ่งเฮ้ยนั่นแน่ เขาว่า เมมอะ ยังก่อนยังก่อน เออ มันเลยนะมึง มันมั่งอ้าวรีตัวหนีเลย อะไร อะไรรีตัวเลย โอ้ยอย่างงี้ quest ก็ไม่ได้เด้ <laughs> อะไรของมันวะล่ะ อะไรอยู่ตรงนั้น เอ้ยอะไรเนี่ย รอครับ อะไรมัน เล่นไหม เล่นไหมนาย อะไรไม่เล่นกับผมเลยอ่ะ งงอ่ะ เล่นกับเราไหม ฮะ ฮะ เล่นกับเราไหมเล่นกับเราไหมไหน เฮ้ยทำไมเขาไม่เล่นกับเราอ่ะ อ๋อเราสูงสุด <laughs> คือถ้าสกอร์เราสูงสุดนะเขาไม่เล่นด้วยนะผม เพราะเขารู้ว่าไม่ชนะแน่ มันนายไม่ลองดูอ่ะสนุกนะ นายโอ้โหนายอย่าเดินหนีเราดี <coughs> เรารอนายที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ โอ้จบแล้ว OC อีกแล้วอ่ะ นาย นาย นายจะต่อยกันนายมันไม่ดี นายจะต่อยกัน เฮ้ยนี่นี่นี่คนนี้ rank Gold เหมือนเรานะผมแต่ว่าเขาน้อยกว่า ไม่มีใครเล่นด้วยไม่หนุกเลยว่ะไอ้เหี้ยเออนี่มามามา อะไร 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 อะไรเห็นอะไร นายโอ้เบคอนเล่นกับเราหน่อยดิ ไม่มีใครเล่นกับเราเลยอ่ะไม่มันเลย นายเราเล่นด้วยนะอย่าออกนะนายมา เบจิต้าเหมือนเดิม เขาใช้แล้ววะ ถ้าเต้นอย่างเงี้ยผมตีก็แบบใช้โคนอสอะ ไม่ได้ใช้ แล้วเต้นทำไมใช้ basic น่าจะ basic วะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรผมหลอน ผมหลอน อะไรเนี่ย ขอเมมนิดนึงนะฮะ รัวหมัด แกพลาดแล้ว ฮ่าฮ่า โดน นี่ไงโล่แตก ต่อยปิด จะครบแล้ว เออโดนจังหวะสุดท้ายอีก ร้ายอย่าเพลิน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 เด็กช่างเด็กช่างอย่าเพลิน อะไรหลบได้ หลบไหม อย่าชิดเชือกครับถ้าชิดเชือกเราเสียเปรียบจัด อะไรแจ้งเตือนอะไร เต้นไปก่อนเต้นไปก่อนเต้นไปก่อนตอนนี้ เราเข้าไป เขาหลบเราใช้ skill เลย โดนเอาไปมึง ยังไงอะยังไงอาจารย์หลบ อาจารย์ ต่อยโล่แตก ปิด damage ปิด damage ไป เห็นไหมครับถ้าเขา ไม่เข้ามาหาเราเราชนะ 100% ตอนนี้เปิดกัน อาจารย์ เขาพิมพ์อะไรมาไม่รู้เปิดก่อนอ๋อทำหน้าทำตาเหรอนายมาดิ อะไร นี่อะไม่แตกเฉย เออโดน น่าจะตาย โอเคหลบ อะไรเอ้ยฮะ อะไร เกมเกรียน โดนเกมเกรียน ไม่เข้า ไม่เข้าเต้น ไม่เข้าก็เต้น ดูท่านะผมอยากได้อะ เออ จะเต็มแล้วอะ เออ โลแตก โอ้สวนไม่ได้ หลบไม่ได้ได้อย่างไร งง จั่วไปหนึ่งที เหมือนเดิม ฮ่า อะไรมันโดนอะอะไรหลบ หลบแบบปิงปิงหลบแบบเฟรมไอเฟรมหลบ หลบ หลบ หลบกันไปกันมา หลบ หลบ โอเค หมด เออ เอาสิวะ เอาสิวะ หลบมา หลบเอ้ย อะไร เอาสิ เอาสิ เอาสิอ้ายอาบาตากรรม เอ้ยไอ้ชิจะหลบ โอ้โห เมื่อกี้ผมกดหลบแล้วนะ อะไร เกมอะไร อะไร <laughs> น่าจะแพ้ครับตานี้ ลองดู โอเค หลบหนึ่งที สวนไปหนึ่งหมัดต่อยหน่อยลูก ไม่ต่อย แล้วโยกกลับมา เข้าเต็มหน้า เออ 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 เออฮาคาริฮาคาริฮาคาริ อะไรผมหลบได้ พี่ชาย อะไรเอ้ย อะไรอ่ะ เออ งงเลย งงเลย อะไรก็ไม่รู้ หลบมา ต่อยต่อยต่อย ต่อยหนึ่งที โดน หมายถึงผมอะ หมายถึงผมมาโดน อ๋อ Iron Fist จริงด้วย มันแรงนะ แต่ว่าผมไม่น่าตาย ลองดู ถ้าไม่ตายผมกดโฟกัสทันที ไม่ตาย ผมบอกแล้วไม่ตาย โอ้ย อะไร ตายดิอย่างเงี้ย โอ้โห จบแล้ว ผมน่าจะหลบอ่ะ ผมไม่น่ากดโฟกัสเลย โอ้โห เซ็งว่ะ อะไร เกมบั๊ก เกมบั๊กแรก โอ้ อะไร อะไร อะไรวะเนี่ย ขาจมดิน โอเค ผมกลายเป็นของดำดิน โอเค โอเคว่าคลิปนี้มีเท่านี้ครับผม ครับ แบบ อะไรนะ อะไร boxing boxing <laughs> เจอบั๊กเข้าไปกู โอ้ หลอนเลย ครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ใครอยากให้ผมเล่นแบบอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ ไม่ต้องห่วงแป้นพิมพ์ <laughs> ไม่ต้องอาย เออ คนที่อายต้องเป็นผมนะ เออ ครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับไปแล้ว บ๊ายบาย